ดาวพฤหัส Jupiter เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล แล้วก็มีดวงจันทร์ถึง เก้าสิบห้า ดวง องค์กรสำรวจอวกาศของยุโรป ESA ได้ส่งจรวดไป เพื่อทำการสำรวจดวงจันทร์ของดาวพฤหัสในวันที่ สิบสาม เดือนเมษายนปีนี้คือปี หกหก เพื่อสำรวจ สิ่งมีชีวิต มหาสมุทรที่คาดว่าจะอยู่ใต้ น้ำแข็งที่ปกคลุมอยู่ การปล่อยจรวดนี้ปล่อยที่เฟรนช์กิอานา ไปยังดาวพฤหัสใช้เวลาเดินทางถึง แปด ปี ยานสำรวจ Juice จะทำการสำรวจ สาม ดวงจันทร์ อันได้แก่ยูโรปากาลิสโต กานิมีดใช้เวลาถึง สาม ปี ในปี สองพันสามสิบเอ็ด แล้วก็จะโคจร รอบแกนิมีดหนึ่งปี ก่อนที่เชื้อเพลิงจะหมด แล้วก็ทำให้ ยานสำรวจเนี่ยจะต้องร่อนลงที่แกนิมีดต่อไป ซึ่งนี่นับเป็นก้าวแรก ขององค์การสำรวจอวกาศยุโรป ในการที่จะส่งยานอวกาศและก็หุ่นยนต์ ไปสำรวจ หามหาสมุทร และสิ่งมีชีวิตใต้น้ำซึ่งต่อไป จะเป็นยานสำรวจ ที่สามารถสำรวจได้ใต้น้ำ แล้วก็บนดวงจันทร์ทั้งสามของดาวพฤหัสต่อไป